ยายล้างหน้าล้างหน้า ตื่นมาก็ต้องล้างหน้าละ ล้างหน้าแล้วก็ย่างมาเลยยาย นี่ย่างมาทางพี่พี่มาทางพุ่นไปอยู่ทางพุ่น เขาไปพุ่นมาคัน มาย่าง
แน่ แน่ ไม่อะ
พุ่นย่างนั่งเตียงพี่เจ้าของพี่นั่งเตียง พี่อย่าไปนั่งโต๊ะกินข้าวได้อย่าไปนั่งพี่มานั่งพี่ นั่งไป นั่งนี่นั่งนี่เอาแต่สินอะไรเสร็จนะสิตานี่แพ้หน่อยนี่แพ้หน่อยนี่เสียยังแต่สินแท้นี่แพ้ นี่แพ้เอาแต่สินขึ้นมาเสร็จอยู่ได้ มันติดค่ะ แพ้มีก็ไปอยากสิเสร็จเอา แดดบ่ล่ะ เบิ่งสิยับอันนี้ไปทางผี ยับเตียงมาผีจังมันสิโฮมแน่ลุกขึ้นก่อน ลุกก่อนสิยับเตียงให้ ลุกยืนยืน นี่ห่มแล้วมา นี่ห่มแล้วมา
ว้าย
คือหยังล่ะสิคือหยังล่ะ ตั้งกล้องให้เบิ่งให้ชม พอดีพอดีพอดี นะเอาผ้ายังใส่เลยเส้นนะ เป็นยังไงเมื่อคืนนอนหลับดีบ่ ยาย
นะ
เมื่อคืนนอนหลับดีบ่
นอนหลับอยู่
นอนกับไผเมื่อคืน
นอน
นอนกับไผเมื่อคืน
บ่หูคือกันเลยโอ๊ย ลง
จำไม่ได้นี่แม่จำ
เนี่ย
สะอาดตา เป็นจักนาที 3 นาทีแล้ว จักหน่อยค่อยกินข้าว เมื่อค่อยกินข้าวเดี๋ยวสิไปเฮ็ดกับข้าวให้กิน โอ้ยนั่นมีน้ำเต้าหู้อยู่เดี๋ยวน้ำเต้าหู้มาให้กิน เดี๋ยวอะไรเอามาให้มึง เดี๋ยวกินน้ำเต้าหู้นะยาย
อืม
เอายายกินน้ำเต้าหู้เอา
เฮ้ย
ยายแสบได้เอา
วาย
แกงขี้เหล็กเอา กินเลยกินเลย
เนาะ อืมอืม
เออแล้วยายแล้วชอบกินน้ำเต้าหู้แต่เช้า ก็ชอบกินน้ำเต้าหู้ กินเลย แซ่บๆเลยมีแห้ง ใส่ดีๆใส่ดีๆที่ดูได้เออ ตื่นขึ้นมาล้างหน้าเลยได้กินน้ำเต้าหู้เลยยายมานี่ ยายมาดีกินน้ำเต้าหู้แต่เช้า ใส่หลอดดีๆให้ถึงที่สิบ่ถึงได้นี่ให้มันถึงน้ำเอากินมึงมัน สิได้กินได้เออนั่นแหละ
อืม
กินให้หมดเลย สำนีเด้อค่ะเด้อ FC เด้อค่ะสวัสดีจ้า